สวัสดีค่ะ ทักทายกันช่วง 16:53 น.นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 2564 ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการขุดหน่อตานีด่างนะคะ จากแม่นี้นะคะ ก็คือหน่อนี้นะคะ หน่อใหญ่ตรงนี้นะคะ หน่อนี้ลูกค้าได้ทำการโอนมัดจำก่อนขุดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราได้ทำการเปิด ฉีดน้ำเปิดเรียบร้อยนะคะ ปรากฏว่ามีตาหน่อซ้อนนะคะ นี่นะคะไหนคะพ่อ นี่นะคะ ตาหน่อซ้อนขาวๆนะคะ นี่คือข้อดีของการ ฉีดน้ำเปิดดูก่อนนะคะ เราจะได้ไม่สับพลาดนะคะ เวลาที่เราลงเสียมไปนะคะ เพราะว่านั่นไงเราจะเจอตาหน่อซ้อน ถ้าเราเสียบปั๊บลงไปเลยเนี่ย
เคยเจ็บปวดมาแล้ว
<laughs> โอกาสที่จะโดนตาหน่อซ้อนสูงมากนะคะ แล้วเราก็จะเสียหายนะคะ
ก็
นี่นะคะ
ใช่นะพอใช่
หน่อนี้สวยๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ขุดได้เลย
อันนี้เป็นรากแม่เขา
เห็นไหมหน่ออวบๆเลยนะคะ
เนาะเออเพียงคิดไป
หนิงจะทำการถ่ายคลิปแบบนี้ไว้ทุกครั้งนะคะ เพื่อส่งให้กับลูกค้าดูนะคะ หน่อนี้สวยมากนะคะ ลายนี่แบบลายนางฟ้ามากเลยนะคะ ลายด่างแบบนี้ นี่นะคะ มีตาหน่อซ้อนนะคะ ก็ต้องขุดด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ไปกระทบกระทั่งตาหน่อนะคะ หน่อซ้อนนั่นเองนะคะ โคนอวบมากนะคะ โคนใหญ่ๆ
เราจะขุดติดตุ้มดิน
เราจะขุดติดตุ้มดินด้วยนะคะ
จะได้ไม่ชะงักมาก
จะได้ไม่ชะงักนะคะ
ยังก่อน ยังมากไปยัง มันไม่ค่อยเก่งนะ เอาสิ
โอเค โอ้ ฟ้าร้องอีกแล้วนะคะ ชลบุรีเนี่ยฝนตกแทบทุกวันเลยนะคะ
ไม่งั้นแรง ปุ๊บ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  มีตา
อุ้มค่ะ อุ้มหลุดแล้วนะคะ
มาเสียบแค่นี้หน่อยครับ ยังไม่ค่อยขึ้นลากให้มันลาก วัดแค่นี้ขึ้นหน่อย
นี่นะคะ
ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากๆเลยนะคะ อุ้มโชว์หน่อยค่ะ
อาจจะเทียบขนาดความสูงกัน
เทียบขนาดก่อนนะคะ
คร่าวๆคนสูง180นะครับ
คุณวีระชัยนะคะ สูงเท่าไหร่นะคะ
180
180นะคะ โอ้โห
ลายสวยมาก
ลายสวยมากนะคะ อุ้มโชว์หน่อยค่ะ ว้าวนะคะ รากแน่นๆเลยนะคะ นี่ โห สวยมากค่ะ สวย สวยที่สุดเลยนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวจะทำการตัดแต่งรากนิดหน่อยก่อนชำนะครับ
เราจะทำการตัดแต่งรากนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะชำส่งให้กับลูกค้านะคะ นี่เห็นไหมคะ
<laughs> จริงๆติดตุ้มดินแบบนี้ก็ปลูกได้เลยนะครับผม แต่ว่า
แต่ลูกค้าคนนี้ <laughs> อยู่ไกลนะคะ ชำ ขอให้ชำนะคะ นี่นะคะ
โอเค
ลายแบบ
เดี๋ยวเอา
เป็นเส้นๆเลยนะคะ
ขวดออกหน่อยโอเคสวยงาม
โอเคค่ะ
ยกนั่นมา